กินเจ็ดขณะ กุศลจิตหรืออกุศลจิต ที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์ใดๆ ก็เสพหรือกินอารมณ์นั้นสืบต่อกันเจ็ดขณะจิตเป็นปกติตามการสะสมที่มีกำลังมาเนิ่นนาน ซึ่งขณะนี้ก็กำลังกินอยู่แต่ไม่รู้ตัว จากการสนทนาพระสูตรเรื่องปัญหาของท่านพระอานนท์ที่มสภสามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ว่าจะเป็นธรรมะในพระสูตรไหนข้อความอะไรก็ตามเพื่อเข้าใจธรรมะ และธรรมะก็คือชีวิตประจำวัน และก็ไม่ได้อยู่ในตัวหนังสือถ้าอย่างนั้นถามอีกนิดหนึ่งต่อไปนะคะ เห็นบะหมี่เพียงแค่เห็นกินหรือยัง
ถ้าเห็นก็ยังไม่ได้ทาน
กินแล้ว สิ่งที่ปรากฏทางตายังไม่ดับไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่ากินแล้วเพียงแค่เห็นและก็รูปที่ปรากฏทางตายังไม่ได้ดับ เหตุที่ทรงแสดงธรรมะโดยละเอียดวิถีจิตแต่ละหนึ่งขณะเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงซึ่งคนอื่นไม่รู้ค่ะ ว่าสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นรู้เนี่ยนะคะที่เป็นกุศลก็มี ที่เป็นอกุศลก็มีที่เป็นผลคือวิบากของกุศลก็เป็นกุศลวิบากผลของอกุศลก็เป็นอกุศลวิบากก็มีและก็จิตที่ไม่ใช่ทั้งเหตุและไม่ใช่ทั้งผลคือไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลและไม่ใช่วิบากก็มี เพื่ออะไรคะเพื่อให้ผู้ที่ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้ได้เริ่มเข้าใจความจริงว่าความจริงเป็นอย่างนี้คือเป็นธรรมะไม่ใช่ให้เราไปรู้ขณะจิตแต่ให้เริ่มเห็นถูกว่าสิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยค่ะที่เข้าใจว่าเป็นเราแต่ถ้าไม่มีสิ่งที่มีจริงเกิดขึ้นมีลักษณะเฉพาะแต่ละอย่างอะไรจะมีเราก็ไม่มีโต๊ะก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงแต่ละอย่างมีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับแต่เพราะไม่รู้ความจริงใช่ไหมคะก็ต้องทรงแสดงโดยละเอียดตั้งแต่ปฏิสนธิขณะแรกของจิตตลอดมาจนกระทั่งถึงกำลังเห็นจักขุวิญญาณเห็นแล้วก็ดับเป็นผลของกรรม ไม่ใช่กุศลและอกุศลแต่ว่ารูปยังไม่ดับเพราะฉะนั้นเมื่อรูปยังไม่ดับสิ่งที่สะสมมาที่เป็นโลภะหรืออกุศลก็สามารถที่จะเกิดขึ้นนะคะที่ภาษาเดิมๆที่ใช้กันจะแปลว่าเสพหรือเสวยก็คือกินอารมณ์ด้วยความพอใจหรือไม่พอใจไม่ใช่เพียงแค่เห็น เห็นดับไปแล้วจิตเกิดสืบต่อเพราะฉะนั้นกินเมื่อไหร่คะ เจ็ดขณะจิต ที่ใช้คำว่าเสพอาเสวนา ภาษาไทยก็ใช้คำว่าเสวยแต่ความจริงก็คือเต็มที่เลยเพราะว่าเห็นเพียงแค่เกิดขึ้นเห็นและดับค่ะไม่สามารถที่จะยินดียินร้ายในสิ่งที่ปรากฏได้เพราะมีหน้าที่เพียงเกิดขึ้นเห็นอย่างเดียวแล้วก็ดับ เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยก็เพียงแค่เจ็ด เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะนี่นะคะจะยังไงก็ตามแต่ค่ะเพื่อเข้าใจว่าขณะนี้เป็นธรรมะไม่ใช่ขณะอื่นไม่ใช่เอาคนโน้นมาเอาคนนี้มาวิจัยว่าวันนั้นพฤติกรรมเป็นอย่างนี้วันนี้พฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือว่าไม่ได้เข้าใจสภาพธรรมะที่เกิดกับตนคือกำลังเห็นและกำลังคิดเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะนะคะต้องไม่ลืมว่าเพื่อรู้และเข้าใจธรรมะที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ค่ะตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่เคยเป็นเราเป็นเขาก็คือเป็นธรรมะทั้งหมด
เห็นดอกไม้ที่บูชาพระธาตุก็เสพแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็
ค่ะ
เสพ
ยังไม่ทันรู้ว่าเป็นดอกไม้ จะห้ามอกุศลที่สะสมมานะคะที่ใช้คำว่าอุปนิสยมีกำลังเกิดได้เลยค่ะแค่กระทบตาเห็นแล้วหลังจากนั้นจิตเกิดดับจนถึงรูปยังไม่ดับไปก็เกิดอกุศลแล้ว
ค่ะ
เร็วมากกว่าจะรู้ว่าเป็นดอกไม้เพราะฉะนั้นวาระหนึ่งวาระหนึ่งรวดเร็วแค่ไหน ประมาทไม่ได้เลยค่ะคำสอนของผู้ที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อที่จะให้คนอื่นได้เข้าใจสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นว่าไม่เป็นอย่างอื่น
ในขณะตรงข้ามถ้าขณะนี้ตั้งใจฟังคำที่ทำให้เข้าใจพระธรรมเป็นเสพด้วยกุศล
เวลาที่เราใช้คำว่ากุศลอกุศลนะคะเกิดดับสืบต่อเจ็ดขณะไม่ใช่ผลของกรรมที่ทำให้เกิดขึ้นต้องเห็นพอเห็นดับไปแล้วกรรมก็ยังทำให้จิตที่เกิดสืบต่อรับสิ่งที่จิตเห็นรู้ต่อก็เพียงขณะเดียวทำอะไรเกินกว่านั้นไม่ได้ แต่พอถึงความยินดียินร้ายในสิ่งที่ปรากฏพอใจหรือไม่พอใจกุศลและอกุศลเนี่ยค่ะสืบต่อกันเจ็ดขณะไม่ต้องทำอย่างอื่นอีกแล้วเห็นแล้วรับแล้วรู้แล้ว จิตอื่นทำหน้าที่ของจิตนั้นแล้วถึงเวลาก็กินอารมณ์สบายสบายหรือเปล่าคะ แต่ว่าอกุศลหรือกุศล